สวัสดีจ้า มื้อนี้ป้าได้ผักหวานมาเนาะค่ะเนาะ ผักหวาน งามงามค่ะ หวาน เห็ดกระด้างเนาะค่ะเนาะ กระด้างใส่อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ สิใส่ปลาย่างจักหน่อยเนาะจ้ะ เด็ดเรียบร้อยแล้วก็สิแกงเนาะค่ะเนาะ แล้วล่ะค่ะ แกงผักหวานเนาะค่ะเนาะ ใส่อันปลาย่างเนาะค่ะเนาะ อาหารพื้นบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ แกงผักหวานมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า
หนึ่งฮอดตอนยอกัน
ตักใส่ถ้วย
ของใคร ของนี่
นัวๆ จ้ะ มาจะเข้มข้นเนาะค่ะเนาะ ปลาย่าง เนื้อปลา โอ้ ใส่เห็ดหอม เห็ดกระด้างบ้านเฮา เห็ดกระด้างเนาะจ้ะเนาะ ไป มากินบ่ค่ะ มาเด้อ มากินนำกันค่ะ แซ่บๆ นำกันเนาะค่ะเนาะ อาหารบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ อาหารพื้นบ้าน แกงผักหวาน ใส่ปลาย่างเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาย่าง
โอเค โอเค
น้ำเย็นบอสพ่อ
โอเคค่ะ มากินนำกันค่ะ แซ่บๆ นำป้ามาค่ะ มา
แก้วตักไว้นี่แล้วแก้ว นี่แก้วตักอยู่นี่